ครับผม บ้านพักตากอากาศ สร้างแต่ปีที่แล้วครับผม นี่ครับ จนมาถึงปีนี้ยังบ่เสร็จครับผม ไปเรื่อยๆครับผม งานบ่รีบ นี่ครับ เตาใหญ่เฮามุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราก่อออกมาครับ ต่อมาอีก 3 เมตร เป็นห้องครัวครับผม ต่อมาอีก ครับ ต่อมาเฮ็ดห้องน้ำครับผม นี่ครับ ท่อส้วมเฮาอยู่นี่ครับผม ห้องน้ำเฮาอยู่จุดนี้ครับ เดี๋ยวผม ห้องน้ำอยู่จุดนี้ ครัวซิงค์คอปเตอร์เฮาอยู่จุดนั้นครับผม เฮาก่อออกมาอีก 3 เมตร ตัวนี้เป็นเตาใหญ่ 4 คูณ 5 ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะต่อ เหล็กจันทันผมใส่เหล็ก 3 ครับผม 3 คูณนิ้วครึ่ง อันนี้เป็นท่อมันเหลือครับ ท่อส้วมเฮาเหลือ เฮาใส่สามปลอกครับ ปลอกที่สี่เฮาบ่ใส่ ขุดบ่ไหวครับ ดินแข็ง ดินแก่นครับผม ไปเรื่อยๆครับผม งานตั้งแต่ปีที่แล้ว เฮ็ดบ้านพักครับผม บ้านพักตากอากาศ ก็จะเทคานเหรอผม ครับผม เทคานหม่อง 3 เมตรหั่น อันนี้เฮาเทคาน เทคาน 40 เซนครับผม คานเฮา ความสูง 40 เซน แล้วเฮาจะดินเข้าครับ เอาดินเข้า ก็ให้มันสูงไว้ครับ เอาดินเอาทรายเข้า เป็นดินใหม่ครับผม ดินยังบ่ได้อยู่โต เดี๋ยวเพิ่งถมดิน เพิ่นเฮ็ดครับผม เฒ่าแก่เพิ่นก็เฮ็ด ครับ เหล็กจันทันเฮาเส้นหนึ่งหารครึ่งครับ อันนี้เตาใหญ่ตัวบ้านนี้สูงจากคาน 2 เมตร 80 ตัวนั้นตัวครัวออกไปก่อออกไปความสูง 2 เมตร 50 ครับผม